อย่าเพิ่งเข้าสอบคณิตหนึ่งถ้ายังไม่ได้ทำข้อสอบชุดนี้ ถ้าเป้าหมายของน้องคือคณิตหนึ่ง สี่สิบบวกบวกห้าสิบบวกบวกยังไงก็ต้องทำชุดนี้ก่อนไปสอบ มันคือคณิตสามัญหรือชื่อใหม่คือ alevel คณิตหนึ่งนั่นเอง พี่อยากให้น้องทำครบทุกปีตั้งแต่ปี ห้าห้า จนถึงปี หกเจ็ด เพราะมันรวมทั้งแนวเก่าและแนวใหม่ไว้หมดแล้ว น้องสามารถหาข้อสอบฟรีและเฉลยละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แลทเซ็นเตอร์ ดอท คอม แต่ถ้าน้องคนไหนไม่ใช่สายอ่านเองไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ในคอร์สพี่จะเฉลยครบทุกข้อตั้งแต่ปี ห้าห้า จนถึงปี หกเจ็ด ทุกข้อที่พี่สอนมันคือวิธีทำที่พี่ใช้ทำในห้องสอบจริง ที่มันทำให้พี่ได้ เก้าสิบเอ็ด คะแนนมาแล้ว ถ้าน้องคนไหนสนใจสมัครหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี เป็นแอปสีเขียวนะ มีตัว at sign ด้วย at sign math underscore ดาบพี่มั่นใจว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดมหาลัยแน่นอน